วันนี้ผมล่องเรือจากหนองเขียวเมืองงอยใหม่ นครหลวงพระบางครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าสู่เมืองงอยเก่า บรรยากาศสดชื่นและอากาศหนาวเย็นมากครับ บนลำเรือของผมก็มีนักท่องเที่ยวหลายชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีน เกาหลี แล้วก็พวกเรา backpacker จากไทยครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น backpacker จากยุโรปนะครับ ฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะออกมาหาเมืองท่องเที่ยวที่เป็นความธรรมชาตินะครับ เขาไม่ชอบวุ่นวาย เขาไม่ชอบเข้าไปเที่ยวในเมืองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวที่เมืองงอย แล้วก็มาเที่ยวที่หนองเขียว แล้วก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติต่างๆ ในสปปลาว แล้วก็โดยเฉพาะนครหลวงพระบางแห่งนี้ครับ วันนี้เราขึ้นเรือโดยสารมาแบบจอยทริปนะครับ จากท่าเรือบ้านหนองเขียว เราใช้เวลาในการเดินทางจากหนองเขียวมาที่เมืองงอยเก่า ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมง ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ นอกจากเราจะเห็นวิถีชีวิตริมน้ำ เห็นสวนส้ม เห็นคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แล้วก็เห็นสีน้ำสวยๆ สีเขียวมรกตของลำน้ำอู เราก็จะมาพบและสัมผัสบรรยากาศเก่าแก่ของเมืองงอยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะใช้วิถีชีวิตที่ดั้งเดิมนะครับ แม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา แม้ว่าจะมีเฮือนพัก แม้ว่าจะมีการค้าขายที่สะดวกสบายขึ้น แต่ชาวบ้านยังเลือกใช้วิถีชีวิตที่ดั้งเดิมตามแบบฉบับของคนลาวในท้องถิ่นนะครับ การใช้ชีวิตช้าๆเรื่อยๆ เอื่อยๆ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ วิถีชีวิตแบบนี้ทำให้เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามาเที่ยวที่สปปลาวครับ
แสดงว่านักท่องเที่ยวมีปริมาณมากกว่าเดิม ปริมาณเรือ
สัตว์เลี้ยงของฝรั่งพี่น้อง จากเมืองอเมริกานี่เนาะไก่เห็นนะ
There's a hen on the boat.
ต้มแมลง
ก็เป็นบรรยากาศท่าเรือที่เมืองงอยเก่านะครับอาตอนนี้เรือของเราจอดส่งผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือที่จอยทริปมากับลำเรือของพวกเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยุโรปนะครับ หรือที่บ้านที่บ้านเราเรียกว่าฝรั่งนั่นเองครับ หลังจากนักท่องเที่ยวบางส่วนลงที่เมืองงอยเก่า ก็จะมีนักท่องเที่ยวยุโรปอีกส่วนหนึ่งที่ยังจะไปต่อที่แขวงพงสาลีกับลำเรือของพวกเรานะครับ พวกเราจะอยู่บนลำเรือแล้วก็ในสายน้ำอูแห่งนี้อีกประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมง วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจนะครับ แทบจะไม่มีแดด แล้วก็อากาศหนาวมาก อย่างที่บอกไปในคลิปแรกนะครับ ผมเตรียมชุดกันหนาวมาจากไทยจากบ้านเรา แต่พอมาถึงที่ลาวนะครับ อากาศมันหนาวลงไปครึ่งต่อครึ่ง ก็เลยได้มาซื้อเพิ่มที่นครหลวงพระบาง ซื้อเสื้อโค้ทใหญ่ๆนะครับ เพื่อที่จะมาใส่ล่องเรือในวันนี้ขึ้นไปที่แขวงพงสาลีครับ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้พวกเราก็แอบดีใจว่าเรือโล่งแล้ว คิดว่านักท่องเที่ยวเขาลงตรงนี้หมด ที่ไหนได้เขาไปเข้าห้องน้ำครับ กลับมาก็ครึ่งลำ อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ ให้ดูต่อจนจบนะครับ ไม่อยากให้พลาดบรรยากาศดีๆ บรรยากาศริมน้ำ เราจะเจอกับวิถีชีวิตริมน้ำ แล้วก็หมู่บ้านบนดอยบนเขา เป็นอะไรที่สวยมากครับ มีความดั้งเดิมที่แบบหาดูแถวบ้านเราไม่ค่อยจะมี ส่วนบรรยากาศท่าเรือตอนนี้ก็สวยมากครับ มองทางไหนก็เจอแต่ภูเขา แล้วก็สีน้ำที่สวยงามนะครับ เจอบ้านเรือน เจอเฮือนพักที่สร้างขึ้นมาเยอะแยะนะครับ แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจกับวิวัฒนาการพวกนี้นะครับ ยังเลือกใช้วิถีชีวิตที่ดั้งเดิม ยังใช้เตาถ่าน ยังนึ่งข้าวด้วยเตาถ่าน ยังกินข้าวเหนียว ยังมีการใส่บาตร ยังมีการลงวัดใช้วิถีดั้งเดิมแบบเต็มๆเลยครับ ฝรั่งต่างชาติมาก็ชอบมาถ่ายรูป ชอบมาดูวิถีชีวิตของเราครับ หลังจากแวะส่งผู้โดยสารเสร็จ พวกเราเดินทางต่อ อยากจะให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ ยังไม่ให้ออกจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพลาดบรรยากาศดีๆ วิถีชีวิตริมน้ำครับ แล้วก็มีบ้านบนดอย โอ้ สวยงามมากครับ เป็นอะไรที่ดั้งเดิมสำหรับคนที่ชอบแบบวิถีชีวิต สำหรับคนที่ชอบเที่ยวในเมืองก็อาจจะไม่เหมาะกับคลิปนี้เท่าไหร่นะครับ
มาแล้วครับซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่นะครับ วัยรุ่นสามคนมาขายเครื่อง มุ่งหน้าสู่เมืองขวาแขวงพงสาลีสบายดีไหมหมู่บ้านระหว่างทางนะครับ หมู่บ้านเขากึมโมหมู่บ้านชาวเขานะครับ มีทั้งบ้านไม้และบ้านปูนนะครับ สลับกัน ริมแม่น้ำอู เส้นทางที่จะไปเมืองขวาแขวงพงสาลีนะครับ วิถีชีวิตริมน้ำนะครับ แคมปิ้งกลางป่า โอ้ ได้บรรยากาศมาก แคมปิ้งริมน้ำ ตอนนี้เวลาเที่ยงวันนะครับ อากาศ สิบแปด องศา คิดดูว่ากลางคืนจะขนาดไหนครับ บอกมาแล้วนะครับ ภูเขาที่นี่ธรรมชาติสวยงามมากครับ มีแต่ภูเขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง จราจรทางบก รถแล่นทางขวานะครับ แซงทางซ้าย ส่วนจราจรทางน้ำ การคมนาคมทางน้ำก็เช่นกันครับ เฮือก็แล่นเฮนอ่าเล่นขวา เวลาแซงก็แซงซ้ายเด้อ เวลาสวนก็สวนกันอีกทางหนึ่งนะครับ เกาะสันดอนกลางน้ำแบบนี้หลายขนาดครับพี่น้อง มีวิถีชีวิตเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่กลางสันดอน แล้วก็ชาวบ้านหาปลา ดังไฟจีปลากินข้าวก็หันเลย โอ้สุดยอดขนาดครับ สายน้ำอูคดเคี้ยวลัดเลาะไปตามหุบเขานะครับ บรรยากาศตอนนี้สวยงาม และหนาวมากครับ เป็นโฮมสเตย์นะครับด้านหลัง ภูเขาเขียวขจีนะครับ ปกคลุมด้วยสายหมอก ชุ่มฉ่ำด้วยไอฝนเล็กๆนะครับ ธรรมชาติระหว่างทางนะครับ ภูเขาเขียวขจีสวยงามมาก